ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คุณจะมีโชคเกี่ยวกับการเงินนะคะ มีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินการงาน การติดต่อเจรจานะคะ อะไรก็สำเร็จ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อาจจะได้ไปติดต่อนะคะ สถาบันการเงินหรือ สถานีตำรวจนะคะ หรือเกี่ยวกับสถานที่ราชการนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนนะคะ คิดอยากจะทำสมาธินะคะ อยากจะไป บวชชีพราหมณ์นะคะ อยากจะไปจำศีลจำศีลหรือทำสมาธินะคะ ช่วงนี้คุณคิดถึงครอบครัวนึกถึงครอบครัวนะคะ ช่วงนี้คิดถึงคนที่บ้านนะคะ คิดถึงใครคนหนึ่งนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีเขียว สีชมพูนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ ให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ